สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้อง โอ้ ได้กินเนื้อสดเลยครับเอก
สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ
เขาครับตอนดอกกันเน่า
้ เกียงหน่อไม้ เกียงหมกบวบ
บ่บวชร้านไหนเด้อครับมีแต่คนมาย่องครับ
ฮะ
เพราะว่าเขาว่าเป็นพระเอกไม่มาไม่มาสมัครไม่พอนะเจ็ดตะอยู่พอนะไปเดินต่อยครับพอนะ
ว่า ว่า อันนี้มันต้องให้เครดิต
แขกเจดิตสั่งเลยครับ
ให้เครดิตสั่งเลยนะ
เขาว่ามี ไปตัดที่แทนไปตัดร้านไหนไม่เห็นมีร้านแต่ผมแถวนี้โอ้สุมองขามร้านประสิทธิ์เด้ประสิทธิ์บาร์เบอร์เพชรบ้านเพียงอ่ะ
ตายแล้วตายแล้วเนาะมองขำอะไรเนาะโอ
ได้ เจ็ดตะอ้ยู่พอนะวะปัจจุบัน
พยาการเช่แล้วของว่าตายอย่างนี้นะ ทำมันละ เราจะ ขอบคุณค่ะ เจ็บจับครับพี่น้อง
ปวดแก้มปวดกรามดีครับ
โอ้มันเน่าหน่อยนึงก็อยู่นี่
ไม่เอากันไกลตัดออกก็ได้
โอ้ยอาจสมพอ
เอาสู
เล่าเตรียมการไปดีดิเล่าฝนมาตกเลยเห็นไหมเราเมียสิมันเลยดิ <laughs> เราเตรียมการไปจะว่าฝนมาตกเราเมียสิมันเลย ทำไมน่ะสามมาสี่น่ะห้าพอ นะ เอา รอแล้วรอแล้วรอแล้วครับ รถบัสกะ ลองนั่งหางเครื่องกำลังแต่งตัวครับอาบน้ำอาบท่ากินข้าวกินปลาให้เรียบร้อยก่อนจะเดินทางครับ วันนี้เราจะไปทำการแสดงที่อำเภอสุวรรณภูมินะครับจังหวัดร้อยเอ็ดระยะทางประมาณ200ไม่รู้ดำ200ป่ะ200นิดๆนะครับ200ต้นๆไม่ไกลครับถ้า200ระยะ200ต่ำกว่า250นี่ไม่ถือว่าไกลนะครับ นะ เนี่ย หาอำเภอสุวรรณภูมิไม่ใช่สนามบินสุวรรณภูมิ เอาละครับตอนนี้ทีมประดับครับ กำลังอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายอยู่ครับพี่น้อง ออกเลขเล่าพอนะโอ้รถทะเบียนเลขเล่าออก12
ว่า
นี่พี่น้อง โอ้รูปรอเลยบาทเนี่ย อ้าวน็อต ทะเบียนขึ้นไปท่าน
ไอ้สีทองเจ้ามันไอ้น็อตหอยมันปะ
ฮะ คือกันนี่ละ
บ่มันเป็นน็อตหูเมียหอยมันปะ
แมน
เมียหอย
อ๋อแต่เราไม่มีขาออกมาแต่เราเอาน็อตก็ผูกกับตัวเมียห้อย
มันมีกต มันมีกตหับเลยก็
อันนี้มีคือกัน
อันนี้ทั้งเครื่องมันมีเนี่ย
อันนั้นกับผูเมียกันมีกอดตัวเดียวคือตัวนี้แม่นคือกันคือกันขาคือกัน คือกันเลย กระจกเยี่ยมให้หนาดเด็กกระจกชุดเก่ามันชุดเราซื้อมาไม่ได้ใส่อันนี้ใส่ของเก่ารถดินี่
ฮะ
กระจกผมว่ากระจกว่า
ใส่นั่นเนี่ยเอาขับรถป่ะ
เมื่อเขาขับรถดิของให้หนาดซื้อมาเขาบ่ใส่ดิมันเป็นหลอกตาเขาเขาเลยถอดออกเขาถอดเอาเรือของเก่าใส่เลยดิ
กระจกลงมาอยู่ข้างๆเนี่ยมันมีแฟนนึงเอามานำ
มีอยู่ห่างกันมีเขาใส่ของเก่าหมดแต่ว่าของไม่น่าซื้อมาเขาบ่ใส่
บ้านมามันจะไม่ได้ซื้อไปซื้อแค่ขอบมาใส่ซื้อ
ยุ่มเฮียเจ้าละยุ่มเจ้าหมดกระจกเจ้าซื้อมา
มันอยู่นี่ตัวหนึ่งอันสี่เหลี่ยมน้อยๆน่ะ
เยอะกระจกซ่องมาหน่อย
เลี้ยงเลยตัวเข้ามา
ต้องแล้วมองไอ้ลี่แล้วมายืนอยู่นี่มันมีตัวนั้นเหลียวไม่เห็นแล้วเนี่ย
ใช่หมามันอยู่สิเดียว มันมาหลงผมนะ เออจากว่าหมามันหลงผมอ่ะมันอยู่สิมันหอบไปเห็นไป
ไม่เมื่อไง ออกไฟแดงไอ้ต้องไอ้แดงจะข้าวไอ้เขียวจะข้าวเห็นว่าหูเสียว่ามอเตอร์ไซค์หนีจากรถไปไม่เขียวปุ๊บเหยียบเลยเหยียบข้อก็ตายเลยนอกคุกอีกอ่ะ เออ
ตาบอดทางนึงนะ เอามันไม่ออกกับตาสองสีป่ะ
บอกแล้วเดี๋ยวนะยืนให้ทำใจอยู่นะเนี่ย
มันน้ำใจยังแดกแห้ง <laughs> มาเห็นยำขึ้นมาเห็นพ่อยิ้มหียิ้มหีไฟ
มันง่ายเห็นมั้ยเนี่ยเห็นมั้ยเนี่ย
อันนั้นอันละร้อยอันราคาอันละร้อย
อันนี้
ไฟหมูราคาตัวขอบมันอันละร้อย นะเออให้ราคา
ไปเฮ็ดสีหมวกอยู่
อันละร้อย
เฮ็ดสีหมวกเล่นหัวหลานไปลายมืออยู่
โอ้ยอืดเอาอีกปีวงแล้วให้เห็นทีเดียว
จะถามเมื่อกี้กันว่า
ลูกพี่เพื่อนเราสร้างถอดอ่ะ
เห็นงามดีครับเดี๋ยวได้งามเบิด
สร้างไหนสร้างกล้วยหรือสร้างไหน ถ้าสร้างกล้วยปิดวงดีใส่พอดี พี่น้อง โอ้ยเมื่อคืนคนหลายไรครับผมโหลดคลิปตั้งแต่3 ทุ่ม ปัดตื่นโมตื่นไม่เที่ยงตีที่จังแล้วพี่น้อง โหลดคลิปบ่ได้ครับ <coughs> เดี๋ยวบางมาล่ำมาแม่มาขึ้นครับ
ไปเบิ่งอยู่จ้า
โอ้ยม่วนมาครับ
ม่วนอยู่ อลังการค่ะจังหวะ
โอ้สมราคาอยู่เนาะแม่เนาะ
คนนั้นอยู่จนแจ้งหลายบ่
เกือบเกือบพันครับ
เพื่อนใดคนจะคนอยู่
เอา ทั้งไอ้สีเตรียมไหมแม่ สิว่า7-8,000อยู่เตรียม ครับ
เขาเจ้าสิอันนี้แน่อยู่หรอวะเนาะ
โอ้เตรียมเลยนี่แม่ที่เนี่ยคือยังไม่มีคนนี่เป็น
ตกใจน้ำหมู่เพิ่นอยู่เด้
เอาอันหมอลำสิเล่นแล้วคนยังของก็ได้เครื่องสนาม ครับ
อากาศฝนเขาย่านฝนว่าเป็นหยังเด้เขาย่าน
ครับ โอ้แต่ว่าตะปูมันดีอยู่ดิแม่
อืมงั้นพออุ้ยเป็นขังตัว
ฮะ
แล้วพอ
โอ้บอกดอกขนาดผมบอกคือยังขนลุกเลยครับแม่
ว่าแต่บนอีหยังนี่โอ้ นี่อยู่ทางโค้งนี่ แน่นอนโอ้ยปีกายเขาจัดเขาเอาหมอลำเอาหยังมา
โอ้โอ้โค้งข้างเขามานี่บ่ครับ
นั่นล่ะรักษาดีบ้านอื่นเป็นหยังบ้านนี้
โอ้ อืม
อีหลียอมรับเพิ่นเลย
ครับ ปูสนามมันบอกเรื่องตะปูนี่นี่ตะปูอยู่นี่นี่อยู่หัวรถผมนี่อยู่มุมนี่
ขังคือกันบ่ได้เลขบ่
ครับ นอนเพิ่นว่าอย่างนี้ว่านะโอ้ถ้าหาบอกหาเพิ่นเพิ่นยังขนลุกเลยครับ
ฮะ ได้เลขน้ำเพิ่นบ่
บ่ครับรับปันไต
มีไอ้มือได้ก็เดินทางไปเอามือ
ครับ
ใส่ล่ะ
มื้อนี้ไปร้อยเอ็ดครับ
ว่าอันเพิ่นผู้งาม
ฮะ เฮ้ยบ่มีน้ำไข่เขียดอกเอามาเดา ไม่มีไม่มี บ่มีบ่มีหายเจ้าไว้แล้วอยู่ข้างรถตู้เจ้าอยู่บักซอกกันขอว่ามันม่วนซ้ำนี่อยู่แสอยู่ไปเห็นอยู่นั่นน่ะ บ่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 เอาไปยัง ไม่มาเดา <laughs> มาเดามาจีเดา
เหมือนออกรถใหม่เลยเนาะ มันหนามันใหญ่ขึ้นมาเลยอ่ะ
นี่แหละอันนี้ก็ใส่ไม้สิ
แม่นครับใส่ไม้เบิดเลย
ต้องถูถูมือดิทำบ่ถูหมองเลยนี่ฮะต้องถูถูถูดิทำบ่ถูนี่หมอง อืม อ่ะขอบคุณครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า